สวัสดีครับ พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าของพระราชาองค์หนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ กาลครั้งนานแล้วครับ มีพระราชาองค์หนึ่งครับ เกิดประชวรหรือป่วยกระทันหันนะครับ แล้วก็ ตั้งใจจะรักษาโรค แต่รักษาอะไรก็ไม่หายครับ เอาทางทางการแพทย์ก็ไม่หายแล้ว เอางี้เอาทางโหราศาสตร์แล้วกัน เลยปรึกษาหมอดูครับ โหรหลวงของพระราชวังครับ ปรึกษาว่าโรคนี้ทำไงจะหาย โหรหลวงก็เลยบอกเลยครับว่าโอ้ยไม่ยากครับ พระราชา โรคของพระองค์นี่วิธีการรักษาง่ายมาก ไปหาใครสักคนหนึ่งที่มีความสุขที่สุดในแผ่นดิน มีความพึงพอใจของชีวิตครับ ไปเอาเสื้อเขามาสวมใส่ปุ๊บ ใส่ปุ๊บหายปั๊บเลย ราชาก็โอ้เห็นดีเห็นงามครับ ก็เลยตัดสินใจสั่งมหาดเล็กทหารทั้งหลายครับ ออกไปควานหาผู้ชายคนนี้ครับ ที่มีความสุขที่สุดในชีวิต และมีความพึงพอใจในชีวิตของเขา หาอยู่นานครับ สุดท้ายได้พบผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่มีความสุขที่สุดในชีวิตครับ อนิจจังครับ ผู้ชายคนนั้นไม่ใส่เสื้อครับ เรื่องนี้สอนให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างครับ ว่าความสุขหรือความพึงพอใจที่แท้จริงในชีวิตเนี่ยอยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของครับ แต่อยู่ที่หัวใจของเขา เหมือนดังพระคัมภีร์ตอนนี้ได้ได้บอกเรานะครับ ในหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อเจ็ดข้อแปดได้บอกงี้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกฉันใด เราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้ฉันนั้น แต่ถ้าเรามีอาหารและเสื้อผ้า ก็ให้เราพอใจด้วยของเหล่านั้นเถิด ถ้าเราพึงพอใจกับสิ่งที่เรามีครับ เสื้อผ้าอาหารที่เรามีกิน เสื้อที่มีสวมใส่ก็เพียงพอครับ ไม่ต้องอวดอ้างหรือใส่แบรนด์เนมอะไรที่โด่งดัง เหมือนกับโฆษณาสมัยนี้ครับ พยายามหลอกลวงเราให้เรารู้ว่าเราต้องมี ไอโฟน หก นะ ชีวิตเราจึงจะมีความสุข เราต้องขับรถยี่ห้อนี้นะ เราจึงดูเท่ เราต้องอยู่คอนโดติดรถไฟฟ้าเนี้ย อันนี้นะ ถึงจะดูหรูหราและทันสมัย โอ้ สิ่งนี้มันหลอกลวงครับ พอเราตายไปเราก็เอา ไอโฟน หก ขับรถกลับไปสวรรค์ไม่ได้ หรือเอาหอบคอนโดนี้ไปตั้งบนสวรรค์ไม่ได้ครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลวงเราครับ หลอกเราให้เรา ยึดติดอยู่กับมัน แต่จริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงเนี่ย ความมาจากความพึงพอใจในหัวใจของเราครับ เหมือนดังเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงบอกกับเราครับ จงพอใจในสิ่งที่เรามี อย่าให้เราโลภ แสวงหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากเกินไปครับ สิ่งนั้นเองไม่ทำให้เรามีความสุขเลยครับ มันทำให้เราทุกข์ใจต่างหากครับ เพราะเราต้องไขว่คว้าหามันเพื่อมาเติมเต็มในชีวิต จงพึงพอใจกับความสุขใจ ที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงมอบให้กับเราครับนั่นคือความสุขที่มีพระองค์ แค่มีพระองค์ก็เพียงพอครับ นั่นเองคือความสุขที่ผมอยากให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสได้ดื่มด่ำกับชีวิตทุกวันครับ จงพอใจกับความสุขในหัวใจครับ และสิ่งต่างมากมายครับก็ไม่เป็นสิ่งที่เราต้องไปค้นคว้าไขว่คว้าเพื่อจะได้มาครับจงพอใจอยู่กับพระองค์ นั่นเองคือความสุขแท้จริงครับ พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ